Daily Vlog ฉบับคนเอาแต่ใจอยากไปไหนก็ได้ วันนี้เกิดอยากหนีเที่ยวขึ้นมา เลยลุกมาแต่งตัวแต่เช้าแล้ว ไป Daily Vlog กันค่ะ เอ แต่ก่อนอื่นขอหาอะไรกินรองท้องก่อนนะ ว่าจะทำแรปง่ายๆ กินคู่กับน้ำส้ม และครัวของเราเนี่ยอยู่หลังบ้านพอดีเลย มี space เยอะ แถมกั้นเป็นสัดส่วนเลยยิ่งทำให้ทำอาหารสะดวกขึ้น เวลา grill ไก่เนี่ยก็ไม่มีกลิ่นควันรบกวนเลย เสร็จแล้วยกไปที่ห้องนั่งเล่นกัน แล้วเช้านี้นะ อากาศดีดีแสงสวยมาก เวลาแสงส่องเข้ามาได้ feel อบอุ่นเลยอะพอบวกกับฟังก์ชันบ้านที่เชื่อมต่อกันแบบนี้ยิ่งรู้สึกว่าปลอดโปร่งผ่อนคลายขึ้นไปอีก เอาล่ะ ได้เวลาออกไปข้างนอกกันแล้ว plan แรกของวันนี้เราจะไปเดินเล่นที่แฟชั่นไอซ์แลนด์กับเดอะพรอมนาดกันค่ะ เป็นสองห้างที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลย มีร้านค้าร้านอาหาร shopping store ให้เดินช็อปชิมชิลเยอะ วันไหนเบื่อๆ เราจะชอบมาเดินเล่นที่นี่ค่ะ เพราะเขาตกแต่งใหม่น่าเดินมาก ต่อด้วยซื้อของเข้าบ้านแล้วก็จะไปบิ๊กซีโลตัส มีของให้เลือกซื้อหลากหลายมากทั้งของกินแล้วก็ของใช้ค่ะ หรือถ้าใครอยากตุนของสดวัตถุดิบทำอาหารก็ไปแมคโครได้เหมือนกันนะ รวมถึงโฮมโปรอยู่ใกล้ๆด้วยนะ เวลาอยากเปลี่ยนของแต่งบ้านใหม่เราก็ชอบมาเดินที่นี่ค่ะ สะดวกมาก แต่ว่าถ้าวันไหนต้องเข้าไปทำงานในเมืองเนี่ย ก็จะใช้ทางพิเศษฉลองรัชวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ แค่ 5 นาทีก็ถึงทางด่วนจตุโชติแล้วเดินทางง่ายมาก หรือไม่ก็นั่ง MRT สายสีชมพู สถานีคูบอนแทนค่ะ สะดวกรวดเร็วเหมือนกันเลย โห แป๊บเดียวจะหมดวันแล้ว เรากลับมานั่งชิวๆที่บ้านต่อดีกว่าค่ะ และที่นี่นะคะก็มีส่วนกลางสวยๆ ให้เรานั่งพักผ่อนด้วย ทั้งคลับเฮาส์สไตล์อังกฤษที่ถูกโอบล้อมด้วยสวนสีเขียวร่มรื่นสบาย มีสระว่ายน้ำให้ใช้งานในบรรยากาศสุดโรแมนติกใกล้ชิดธรรมชาติ จริงๆ เนี่ยแค่ในโครงการก็ได้ feel เหมือนต่างประเทศเหมือนกันนะ แล้วในตัวบ้านก็ยังพักผ่อนใช้ชีวิตได้หลายมุม แต่ที่เราอยากอวดมากอ่ะก็มีห้องนอนชั้นล่างที่แต่งเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องทำงานหรืออะไรก็ได้ตามที่ต้องการเลย ห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ นอนแล้วฟินไปทั้งวัน บรรยากาศโปร่งโล่งกว้างขวาง มีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้ และบ้านนี้อ่ะยังพิเศษที่มีชั้นลอยมาให้ด้วยนะ โกลเด้นทาวน์2รามอินทราวงแหวน บ้านหรู สไตล์อังกฤษ พร้อมคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ อุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง